เปิดตัว Nissan Navara โฉมใหม่ในไทยเป็นที่แรกของโลก ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดัน มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขนาด 2.3 ลิตร ทวินเทอร์โบ และติดตั้งระบบ Nissan Intelligent Mobility เทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน กระจังหน้าแบบใหม่ ซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความโดดเด่น ระบบไฟหน้าแบบ LED คุณภาพสูง 4 ดวง พร้อม Daytime และไฟท้ายแบบ LED แบบเส้นเดียวที่ทันสมัย แต่ยังคงความแข็งแกร่งและทนทาน ภายในห้องโดยสารมีการตัดเสียงรบกวนภายนอก ด้วยการใช้กระจกแบบ acoustic glass ลดเสียงรบกวน และกระจกตอนหลังกรองแสงสีชาเพื่อความสบายตา เพิ่มความหรูหราด้วยการตกแต่งภายในด้วยหนังแท้รอบห้องโดยสาร โทนสีดำ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ที่นั่งด้านหลังเพิ่มความสบายด้วยดีไซน์ใหม่ มีที่พักแขนและที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง รวมถึงพอร์ต USB Type C บริเวณคอนโซลกลาง Nissan Navara ใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อเพื่อใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน สามารถทำได้ผ่าน Nissan Connect ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการใช้งานในรูปแบบที่หลากหลาย อาทิระบบนำทาง Navigator หรือแอปพลิเคชันฟังเพลงต่างๆ ผ่านหน้าจอเครื่องเสียงรถยนต์สัมผัสขนาด 8 นิ้ว พร้อมด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียง ในส่วนเครื่องยนต์ของ Nissan มีชื่อเสียงด้านประสิทธิภาพและความทนทาน โดย Nissan Navara มีเครื่องยนต์ 3 แบบได้แก่ เครื่องยนต์ขนาด 2.3 ลิตร 4 สูบ ทวินเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด พร้อมโหมด manual ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ต่อไปเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.3 ลิตร 4 สูบ เทอร์โบแปรผันแบบ VGS เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตร เครื่องตัวสุดท้ายเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร เทอร์โบแปรผันแบบ VGS ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 403 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังคงความสมบูรณ์แบบที่สามารถลุยได้ทุกที่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และเทคโนโลยีเสริมความมั่นใจในทุกสภาวะของเส้นทาง อาทิระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้า รวมถึงเทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะ มองภาพรอบทิศทาง ที่เสริมฟังก์ชัน Off-Road Meter เมื่ออยู่ในโหมดของ 4L เพิ่มขีดสุดอีกขั้น ด้วย Nissan Navara PRO-4X และ Nissan Navara PRO-2X ที่ถ่ายทอด DNA มาจาก Nissan Titan กระบะ full size ในสหรัฐอเมริกา เพื่อลูกค้าที่ชอบการเดินทางแบบผจญภัย พร้อมลุยไปในทุกเส้นทางที่แปลกใหม่ เสริมความดุดันของดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย กระจังหน้าและอุปกรณ์ตกแต่งโทนสีดำ ช่วงล่างที่ปรับแต่งใหม่ ให้สามารถลุยไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ผสมผสานกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว พร้อมยางแบบ All Terrain Nissan Navara ใหม่ Pro Series มาพร้อมสีพิเศษ เสริมด้วยชุดแต่ง แอนเซสสีส้มแดง ภายในห้องโดยสาร และเบาะนั่งสีดำดีไซน์สปอร์ต พร้อมโลโก้ Pro 4X สีภายนอกมีให้เลือกทั้งหมด 7 สี ได้แก่สีขาว White Solid สีขาว ไวท์ เพิร์ล สีเงิน บริลเลียน ซิลเวอร์ สีดำ แบล็ค สตาร์ สีแดง เบิร์นนิ่ง เรด สีใหม่ ฟอร์จ คอปเปอร์ ขณะที่รุ่น Pro Series ทั้ง Pro 4X และ Pro 2X จะมีสีเทา สแตงเกย์ เพิ่มเป็นทางเลือกเฉพาะรุ่นอีกด้วย สำหรับ Nissan Navara 2021 เปิดให้จองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยมีกำหนดส่งมอบรถในช่วงเดือนธันวาคม 2563 สนนราคาสำหรับรุ่นเริ่มต้นที่ 599,000 บาท ขณะที่รุ่น Double Cab เริ่มต้นที่ 849,000 บาท และในรุ่น Navara PRO-2X 2 Wheel Drive 7 Speed เปิดราคาที่ 999,000 บาท ส่วน Navara รุ่น Pro 4X 4 Wheel Drive 7 Speed ราคาที่ 1,149,000 บาท
เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ลองเม้นบอกผมไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ